สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ค่ะ ฝากกดติดตามช่อง JK โน ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ก็พาทุกคนมารับชมที่ดินเขานะคะ วิวสวยๆวิวแบบภูเขากันเลยนะคะ ที่ดินเนื้อที่ทั้งหมดมีทั้งหมด หก ไร่นะคะ ราคาเบาๆค่ะ ไร่ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ พทบห้านะคะ พิกัดอยู่ตำบลบ้านไร่ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ อนาคตนะคะอาจจะเปลี่ยนเป็นนสสามนะคะ แต่ตอนนี้ยังเป็นพทบห้าอยู่นะคะทุกคน แปลงนี้ล้อมรอบด้วยธรรมชาตินะคะ มีวิวภูเขาสวยๆนะคะ บรรยากาศแบบธรรมชาติสุดๆ เหมาะสำหรับใครต้องการทำเป็นบ้านพักต่างอากาศวิวธรรมชาตินะคะ ได้ฟิลมากๆนะคะ มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ห่างจากลาดยางนะคะ เพียง สี่ร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ เห็นวิวโรงแรมอวตารเพียง แปดร้อย เมตรนะคะ ธรรมชาติสุดๆนะคะ ใครสนใจนะคะ เข้าไปดูที่ดินแปลงจริงกันก่อนเลยนะคะ ไปรับชมกันก่อนนะคะ วิวภูเขาสวยๆ เบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรติดต่อนัดเจ้าของดูได้โดยตรงนะคะ เราใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ มีทั้งเบอร์โทรและไลน์นะคะ แล้วแต่เราสะดวกช่องทางไหนนะคะ ติดต่อหาเจ้าของได้โดยตรงเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ